วันนี้นะคะปุ้ยจะมาบอกวิธีค่ะในการที่จะมาสมัครแอป TikTok นะคะว่าเริ่มยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงจะมีคนมาเอ่อ follow เราด้วยนะคะ วิธีการเล่นก็จะง่ายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เข้าไปดูด้านในค่ะ บอกว่า TikTok เนี่ยเป็นแอปที่แบบเป็นของเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ของเด็กเล่นนะคะ แอป TikTok เนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวตนของคุณในโลกออนไลน์ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณสามารถที่จะต่อยอดด้านธุรกิจที่แอป TikTok นี้ได้ด้วยนะคะ วิธีการนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอป TikTok นะคะ อันนี้ถ้าเป็น Android นะคะ ก็สามารถเข้าไปนะที่ Google ที่เป็น Play Store นะคะ ก็คือ Play Store ตัวนี้กดเข้าไป แล้วก็ไปพิมพ์นะคะ หานะคะคำว่า TikTok T I K T O K นะคะ TikTok แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นอันนี้คือเปิดแล้วนะ อันนี้คือมีอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ตรงคำว่าเปิดเนี่ย ก็จะเป็นคำว่าติดตั้ง เราก็กดติดตั้งไป แล้วก็จะได้ TikTok มา พอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเปิดค่ะ เปิดออกมาเป็น TikTok หน้ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วอ่าเสร็จแล้วนะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมี คือของเราตัวเราจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วมากดตรงนี้นะคะ ด้านขวามือล่างค่ะ ปึ๊บ อ่า ก็จะเห็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพ เราสามารถมาเปลี่ยนรูปได้นะคะ เปลี่ยนรูปได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อน แล้วก็ตรง ไลน์ ส่งให้ ไลน์ ส่ง Messenger ส่ง Facebook ได้ แล้วก็ข้อความด้านบนนะ เวลาเราแตะตรงรูปนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็มาดูค่ะ ผู้ติดตาม ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีคนถูกใจ สองร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็เรากำลังติดตามใครบ้างนะคะ วิธีการในการที่จะมาตั้งค่าโปรไฟล์ก็เลือกตรงนี้ค่ะ คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะ แล้วเราก็สามารถมาเปลี่ยนรูปได้ด้านบน ใส่วิดีโอก็ได้นะคะ แล้วก็ลงมาเป็นชื่อ ชื่อเราจะใส่เป็นชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็กดตรงชื่อแล้วก็พิมพ์นะคะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ นะ ก็เสร็จแล้วชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ก็คือเป็นชื่อที่เวลาที่เราไปบอกคนอื่นว่าแอดมาในชื่ออะไรให้หาเราในชื่อนั้น ก็มาพิมพ์ตรงนี้เป็นตรงชื่อผู้ใช้งานนะคะ ประวัติอะไรต่างๆ Instagram มีไหมก็เพิ่มไป ถ้ามี Instagram ก็เพิ่มเข้าไป มี YouTube ก็เพิ่มไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีนั้นในการที่จะมาเพิ่มผู้ติดตามในยอดใน TikTok นะ แอป TikTok วิธีเราเข้ามาอ่ะพอเราเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เนี่ยเรามาดูมันจะมีตรงหน้าหลักใช่ไหมคะ ตรงหน้าหลักมันก็จะมีเนี่ยที่บอกเราว่ามีอะไรบ้างนี่เนาะ พอเรากดหน้าหลักมันก็จะมีสำหรับคุณ สำหรับเราก็จะมีที่เราดูบ่อยๆ มันก็จะเห็นนะคะว่าเออเป็นเป็นตัวนี้นะคะ แต่ทีนี้เราจะมาดูตรงนี้ค่ะ ค้นพบกดคำว่าค้นพบ ทีนี้พอเรากดค้นพบอ่ะมันก็จะเจอพวกแฮชแท็กค่ะ ที่เป็นแฮชแท็กกระแส อย่างตัวตอนนี้ก็จะเป็นสาวเจ้ย ใครที่อยากจะแบบขึ้นก็มาทำสาวเจ้ย แล้วก็แฮชแท็กสาวเจ้ยนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีคนตาม แล้วก็มี Siren Beat มีไฟดิสโก้นะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง พอเราทำเนี่ยมันจะแบบเป็นแฮชแท็กกระแสค่ะ ก็ทำให้คนเห็นเราเยอะขึ้นนะ นอกจากค้นพบใช่ไหมคะ ก็จะเป็น อ่ะ กลับไปที่หน้า
Girl check.
สมุดหน้าหลักตรงสำหรับคุณใช่ไหมคะ แล้ววิธีการนะคะ ถ้าอันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะ อย่างสมมติว่าถ้าเราชอบคนนี้เนาะ แล้วเราก็มาดู อ่ะ อย่างสมมุติ อ่า สมมุติเราชอบเรา
คนถามเข้ามาเยอะมาก
คนนี้ เรา เราชอบดูเรื่องนี้ เราก็มากด อ่า เรามากดเขา แล้วก็เราก็ติดตาม พอ เดี๋ยวนะ
นะคะว่าใช้อะไรทำไม
เมื่อกี้ก่อนขับรถออกมานะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ เหมือนสมมุติว่าถ้าเราติดตามคนเนี้ย มันก็จะมีแบบ อ่า เรา เราก็เข้าไปค่ะ เราก็เข้าไปเราก็จะติดตามได้เนี่ย คือ คือสามารถกดติดตามอย่างเงี้ยค่ะ กดติดตามเขาได้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะติดตามกลับมานะคะ อันนี้คือวิธีที่สอง แล้วคราวนี้อีกวิธีหนึ่งค่ะ วิธีที่สาม
ครับป๊าป๊าถาม
อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สามกัน วิธีที่สามก็คือนะคะ เราไปตรงสำหรับคุณใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง พิมพ์นะคะ ตรงคำว่าคน ค้นพบเมื่อกี้เนาะ เรากดตรงค้นพบ เอ้ย ค้นพบนะ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ว่า มันจะเป็นติดตาม ติดตามมาติดตามกลับ อย่างเงี้ยค่ะ พอพิมพ์คำเนี้ย เวลาเรากดเข้าไปใช่ไหม พอเรากดไปปุ๊บ อ่ะ เรากดไปเราก็ติดตาม อ่ะ พอเราติดตามค่ะ เขาก็จะมาติดตามเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะคะ การเพิ่มยอดนะคะ คนติดตาม อันนี้คือจะเป็นในช่วงแรกๆที่เราไม่รู้จักใครเลย โนเนมมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะมาทำใช้วิธีแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตัว แฮชแท็ก ตัวมาแรงอะ ดูตรงค้นพบนั่นแหละ มันจะมี แฮชแท็ก ไซเรนนะคะ แฮชแท็กต่างๆเนาะ มันแล้วแต่ช่วงนะคะ ว่าคุณมาดูช่วงไหน คุณไปดู ไปดูตรงนั้นเนาะ แล้วค่ะ หนึ่งนะคะ ฝึกสมองค่ะ ทำให้สมองของเราเองอะค่ะ มีพัฒนาการป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ พัฒนาสมอง แล้วเวลาคุณไปเล่นมันจะมีลูกเล่นให้เราเล่นหลายอย่างมาก ข้อที่สองนะคะ ของการเล่น TikTok นะคะ ก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยแก่ช้าลงนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่เล่น TikTok มันจะมีพวกลูกเล่นสนุกๆ น่ารักขำๆ คุณจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้อีกสองเหตุผลข้อดีเยอะมากเลย
มีผลค่ะ
เสร็จแล้วก็ลงมือทำนะคะ แล้วก็เอาไปต่อยอดธุรกิจค่ะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ